สวัสดีค่ะ คือวันนี้พี่แนนอะตอนมื้อเที่ยงอะ อะไรวิเจตสวัสดีพี่ๆ สวัสดีค่ะ เห็นหนูไหมคะ ตอนไปอะตั้งใจค่ะว่าจะเลือกกินแป้งเชิงเดี่ยวนี่จะไม่พวกเส้นพาสต้าพวกขนมปังอะไรเงี้ยเราจะไม่กิน เราจะเลือกแป้งเชิงซ้อน นั่นแหละ แล้วก็น้ำตาลจะกินน้อยที่สุด แต่ว่ายกเว้นชีสเค้กแล้วก็ช็อกโกแลต แต่ว่าช็อกโกแลตพี่แนนก็จะกินที่แบบหวานน้อยแล้วก็ dark ๆหน่อยอะไรเงี้ย ก็คือเป็นสิ่งที่เราชอบกินด้วยแหละ แล้วก็ดูว่าในข้อจำกัดในเมนูที่เขามีให้เลือกอ่ะ พี่แนนจะเลือกกินอะไรได้บ้างนะคะ ก็ถ่ายมาให้ดูว่ากินอะไรไปบ้างทั้งหมด จะสรุปให้ฟังก่อนว่าพี่แนนสั่ง à la carte ไปทั้งหมด 10 จาน ไออันที่เขามีเรามาเสิร์ฟให้เราที่โต๊ะพี่แนนสั่งไป10 จาน กินของหวานไปแบบเกือบทุกเมนู ก็ไม่บอกพี่แนนอาจจะแบบตะบะแตกกินไปเยอะก็ได้ ยังไงดูให้จบนะคะ
ตุ๊กพับเปอร์ สั่งทูน่าสลัดไปโอ้
เฮ้ย อร่อยอ่ะ
คุณภาพดีคุณภาพดี
ตัวใหญ่แต่อร่อย
ดีงาม เมื่อกี้เอากระพงก็เลยไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่
คืออะไร ไข่ไม่เข้า เล่นให้หมิวด้วย
นะ โอ้โหยังเหนียว
เอาทุบทรัฟเฟิลไปอีกอันหนึ่งได้ไหม
ได้สิ เกียวเองคือปั๊บเปอร์
อ๋อเขาเลยต้องขอชื่อเล่นไป
แนน
อะไร
อะไรอ่ะน่ากิน นั่งแล้วขี้เกียจลุกเลย
<laughs>
โอ้ยขอบคุณมาก
ทำไมแนนอ่ะ
คุณเนสคุณเนส
เอานี้ แนนปลากระพง
แหนมเนื้อก่อนดีกว่า
เนื้อหรือปลาปลากระพงค่ะ
ปลามาให้ป้า
สั่งมาทุกปลาที่มีเลย
เราอะต้องแบบ ดับเปอร์หรือแบบเแล้ว
อร่อยค่ะ กุ้งหวานเนี่ยอ๋อกุ้งเผา
กุ้งเผาเหรอ
ดี
แม่เราชิ้นไหนให้เลือกก่อนกูแจ้งก่อน
ญี่ปุ่นก็กินไม่ใช่เหรอ ป้ากิน สั่งมาเผื่อเวรละกู คุณเนสเอออันนี้ให้ป้ากับแม่ด้วย
ของใครอันนั้น ไปเอาชีสเค้ก
อันนี้สเต็กปลา
สั่งปลามา 5 จานอ่ะงั้นชีสเค้กต้องพักไปก่อน
งานทูน่า
โอเคกินปลาก่อน
เนื้อมันรีบหยิบมา
สลัดยังไม่มาเลยเนาะเอาอยากกินอ่ะ ทำไมอ่ะ อันนี้เหมือนอันแรกเลยแฮะ
อยากได้เผ็ดๆตัดเลี่ยนเดี๋ยวรอก่อน เผ็ดอร่อยอ่ะ
อร่อยนะเนี้ย นี่กินปลาไปแล้ว2อันนี้ปลาที่3ปลาที่4หอยเชลล์ อันนี้เอามารอก่อน
นี่สั่งกันทุกคนเลยอะไรอ่ะ ไอ้นี่
แนน สลัดเล็กมาก
แค่นี้เหรอแค่นี้
ใหญ่ ต้องสั่ง5 portion
อืม ทำไมเล็กจังเก็ตสลัด
เจอเนื้อไปแบบจุดๆๆๆเพราะโปรตีนมันก็ทำให้อิ่ม
คุณแนน
คุณแนนนะ
คุณแนน สั่งมาอีก
ไอ้บูราต้านั่นป่ะ
จานก็คือใหญ่
ไม่ชอบซอส
ช้อนได้เลยไหมคะ
ปลา
ความรวดเร็วคนละ
อืม
อย่าไปกินซอสเยอะ
ดี
มาอีกแล้วมาอีกแล้วหน่อยเรียน
เอาป่ะ
เยอะ
เป็นยูสุป่ะ
จริงหรือเรากลับมา
ใช่ เจจะข้าม
พอยส์
ใส่ติดหมดเลยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะให้
สลัด คุณแนนเย่ เล็กมากเลย
ทำไมสลัดพอเป็นของ นั้นแล้วมัน
โอ้อร่อย
สบตาเลยก้มแม่งก้มกินเนี่ยอย่าสบตา
มันเดินมาแล้ว
เออ
ไม่ได้กินผักเลยอ่ะ ปลาต้องกินแซลมอนแน่เลย
ใหญ่โตมากแครอท
โคตรใหญ่แต่มันเหมือนไม่มีน้ำสลัดเลยอะ
ว่าอันนั้นดูไม่มี
ล้วนเลย
นี่ไงข้างๆเปล่าสีเหลืองๆ
อ๋อโอเคไอซี เพราะว่า
กระดานจานสุดท้ายแล้วนี่
โอเคหมด
ปลา4หอย1สลัด3หอย2เต้าหู้1
อย่างอื่นแบบเมื่อกี้แบบกินโปรตีนจนแบบไม่ไหวรู้สึกแบบขอแป้งเถอะก็เลยกินแบบพวกเส้นครัวซองไป ตอนนี้มาผักก็รู้สึก
เป็นแม่กินทำ
ดูสั่งอะไรเพิ่มอีก
ดูแล้วว่าช่วงนี้ คนไปของหวาน
เออ บิออชไข่เค็ม toast ช็อกโกแลตลาวา
ปลาไม่กิน
ลาวาพี่
เออมันดี
หั่นนี้นะ ว้าว ช็อกโกแลตอร่อยไม่หวาน
คอนเทนต์สุขภาพ
อันนี้ไม่สุขภาพแล้วว่า
ชีเดชีเดครับ
แล้วต้องเลือกที่8ครับอันนี้ใส่ผลไม้นะครับ
ของเราเอง
ถ้าไม่เคลือบก็จะ
ส้มเลย
ตับ
เฮ้ย
เนื้อไปแล้วดีใจจัง
อันนี้อร่อยมาก
หรอ
หวานมาอีก2อัน
ต้มยำกาสปาโช
กาสปาโชสับปะรดค่ะ อืม <laughs> อืม
อร่อย
อืม
Don't call my name.
คุณมิ้น
บีออสกับ
ผมไข่ไข่ คือออสคือ
ขนมปัง
เขาก็แบบได้แค่เนี้ย
เลี่ยน
เฮ้ยอันนี้อร่อย
สองจานแล้วจ้ะ
นะ
ชีสเค้กอะ
อร่อย
อันนี้อร่อย
ไม่สั่ง
โอเคงั้นเรากินเลยจ้ะ
แย่ สู้กับชูไป
อ๋อชูดีกว่า
แต่ดีนะไอติมดี
เออ
ลองไป
ไหน
อันนี้มากกว่า
นะชิ้นสุดท้ายด้วยเหรอ
ก่อนสุดท้ายเหลืออีกหนึ่งชิ้น
ก่อนสุดท้ายโอ้โห
ไม่กินอีกทีรู้สึกหวานแหลม
กาแฟ เสือกเอากาแฟนมมาอีก
นี่กินเสร็จแล้วค่ะ
ขอบคุณจ้าจ้า เออ
มีเครมบูเล่ด้วยนะเราไม่ได้กิน
กับมาการองไม่ได้กินเลย
ขนมโคเด็ดจริงๆ
ขนมโคไม่ได้กิน แล้วแต่ว่าที่ favorite มาเก็บครบทุกอย่าง
เหรอไปทำกันบ้านมาก่อนไปหมดแล้ว
10 กว่าอย่างเอา คลิปนี้เลย
ไม่เอาแล้วอิ่มมิยากิ
คลิปแบบ
oyster เราเก็บหมดแล้วค่ะ อิ่มมากคนอื่นไปหมดแล้ว ก็มาสรุปนะคะพี่แนนกินปลาไปทุกเมนูที่เขามียกเว้นพวกท้องปลาแซลมอนหรือชิ้นส่วนที่มันก็กินหอยนางรม <laughs> คือชอบกินหอยนางรมมากมันก็มีประโยชน์หลายๆอย่างนะหอยนางรมถ้าเราไม่กินในปริมาณที่มากเกินไปนะคะแล้วก็ถ้าเราไม่ได้เป็นคนที่คอเลสเตอรอลสูงอะไรเงี้ยพี่แนนว่าหอยนางรมก็คือ ดีมีประโยชน์ กินในปริมาณที่เหมาะสมก็กินหอยนางรมไป2ตัวแล้วก็กินปลาอาหารปลาเนี่ยกินไปทั้งหมด กี่จาน 4-5 จานอะ สลัด3ชนิดเต้าหู้1นะคะซาชิมิพี่แนนกินของน้องสาวไปอย่างละชิ้นแล้วก็ของหวานเนี่ยกินทุกอย่างที่กินเดี่ยวๆคนเดียวเลยนะก็มีชีสเค้กแล้วก็ช็อกโกแลตลาวาก็กินเยอะหน่อยนอกนั้นก็แชร์กับคนอื่นไม่ได้กินคนเดียวทั้งชิ้นส่วนตัวคิดว่าค่อนข้าง balance สัดส่วนอาหารที่มีประโยชน์ ค่อนข้างดีอย่างโปรตีนพี่แนนก็เน้นเนื้อสัตว์เนี่ยพี่แนนก็เน้นกินปลาใช่ไหมคะผักก็กินสลัดไป3ชนิด ของหวานก็คือชีสกับช็อกโกแลตเป็นหลัก อย่างอื่นก็ชิมเอาประสบการณ์อะไรเงี้ย อย่างละคำอย่างละคำ ส่วนตัวนะพี่แนนก็โอเคพอใจถือว่าตัวเองสอบผ่านในเรื่องของการเลือกกินในบุฟเฟ่ที่แบบเขามีเมนูจำกัดให้เราเลือก แล้วก็ไม่ได้มีเมนูแบบ healthy จ๋าแต่ว่าเราก็เลือกได้อะค่ะว่าเราจะกินอะไร ประมาณนี้หวังว่าคลิปนี้จะ เป็นประโยชน์ไหมนะเผื่อใครแบบ อยากรักษาสุขภาพแล้วก็อยากเป็นคนเลือกกินนะคะ แล้วก็ต้องไปบุฟเฟ่อะไรเงี้ย ก็พวกเมนูปลาพี่แนนว่าเป็นทางเลือกที่ดีเลย และอย่างไม่รู้พี่แนนไม่ใช่สายบุฟเฟ่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ว่าบุฟเฟ่ที่อื่นเป็นยังไง แต่ว่าCopper ส่วนตัวคิดว่าโอเคดีเลยค่ะ ดีคุณภาพดี บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะสำหรับ ทุกๆคอมเมนต์แล้วก็ทุกๆคนที่กดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ